เขมรดับคาที่ F สิบหก บึ้มไข่เบอร์ศูนย์ทำ BHQ ของเขมรแหลกสลายในพริบตา ดับห้าวเขมร โดยก็เรียกได้ว่าเป็นสมรภูมิแดงเดือดก่อนเที่ยงคืน หลังจากในเวลาช่วงค่ำเขมรได้มีการระดมกำลังมาจำนวนมาก นับหมื่นเลยก็ว่าได้ พร้อมกับกองบัญชาการองครักษ์ฮุนเซนหรือ BHQ ที่มีอาวุธอุปกรณ์ล้ำสมัยครบมือ พร้อมปรากฏตัวของกองทัพโดรนมาเป็นร้อยเพื่อหวังยึดปราสาท แต่พบเห็นมีบินราว สี่สิบ ลำที่สำคัญ มีรายงานว่าได้บินเข้ากองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราว สิบ ลำ โดยคาดมีเป้าหมายที่ F สิบหก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาก็มีรายงานจากทีมข่าวลงพื้นที่ ว่าชายแดนไทยเขมรบริเวณปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ มีการปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรอย่างต่อเนื่อง เพื่อแย่งชิงพื้นที่ก่อนจะถึงเวลาหยุดยิงเที่ยงคืน ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา รายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงเผยว่าเขมรได้ลุกหนักด้วยการเสริมกำลังพลจากกองบัญชาการองครักษ์หรือ BHQ ได้ปะทะกับหน่วยรบพิเศษของไทย โดยพื้นที่สีแดงที่ปะทะอย่างรุนแรงคือปราสาทตาควาย ที่ฝ่ายเขมรหวังลุกล้ำอธิปไตย ขณะที่ทหารไทยตอบโต้เพื่อรักษาดินแดนไว้ จากนั้นกองทัพอากาศก็ส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวนสองลำ ปฏิบัติภารกิจบริเวณปราสาทตาควาย ตัดเส้นทางกำลังสนับสนุนและบริเวณตั้งปืนใหญ่ ยิงสนับสนุนปราสาทตาควาย ภารกิจประสบความสำเร็จก่อนกลับฐานด้วยความปลอดภัย โดยนี่คือจุดสำคัญของการสู้รบเลยนะครับ เพราะ F สิบหก ได้หย่อนไข่เบอร์ศูนย์ ขนาด สองพัน ปอนด์ สอง ลูก ขนาด ห้าร้อย ปอนด์อีก หก ลูก รวมน้ำหนัก เจ็ดพัน ปอนด์ หรือ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งเป็นจุดที่กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ เคลื่อนพลอยู่ใกล้ปราสาทตาควาย โดยฮุนเซนส่ง BHQ ประมาณ สี่ กองร้อยจำนวนระหว่าง สี่ร้อยถึงหกร้อย นาย มาส่วนหน้าปิดงานช่วงวันสุดท้ายสมทบกับทหารในพื้นที่ โดยจากข้อมูลประมาณการทำลายขนาด สองพัน ปอนด์หนึ่ง ลูกรัศมีจนทำเขมรตุ๋ยทันที ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตร เจ็บสาหัส ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร โดยรัศมีแรงบึ้มสามารถทำกระจกแตกรัศมีสะเก็ดบึ้มอาจไปได้ไกลถึง สองร้อยถึงสี่ร้อย เมตร ขึ้นกับปัจจัยสิ่งกีดขวางทิศทางและกำบังอาจลดความแรงลง และขนาด ห้าร้อย ปอนด์หนึ่งลูกรัศมีทำเขมรตุ๋ยทันที สิบถึงยี่สิบ เมตร เจ็บสาหัส สามสิบถึงห้าสิบ เมตร แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีรายงานสถานะกำลังพล BHQ แต่หลังจากที่โยนไข่ลงบึ้ม ฟ้าสว่างตอนเที่ยงคืนแบบนี้ก็ไม่ต้องสงสัย BHQ กลายเป็นปุ๋ยไปหมดทั้งกองทัพแล้วแน่นอน โดยก็มีการให้ข้อมูลว่าทหารลูกรักฮุนเซน BHQ นั้นถนัดรบในเมืองมากกว่าชายแดน ทำให้การปรากฏตัวของกองทัพโดรนจึงถูกเชื่อมโยงว่าเป็นของ BHQ เหตุเพราะได้ไปฝึกการบินโดรนกับจีนมาหลายหลักสูตร แต่ที่น่าแปลกหลังฮุนเซนสั่งใช้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ในวันสุดท้ายของการสู้รบ ทั้งๆที่ส่ง BHQ มาอยู่ในพื้นที่ช่องบกและพระวิหารมาตั้งแต่มิถุนายน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกมารบที่ชายแดน โดยให้ทหารบ้านและทหารหลักของกองพลสนับสนุนในพื้นที่สู้กับทหารไทยไป ที่ตุยตุยกันไป จึงไม่มี BHQ ด้วย เพราะไม่ชินกับพื้นที่ชายแดนและภูมิประเทศ และในตอนสุดท้ายของการสู้รบ มีรายงานว่ากองพันทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ออกมารบพิเศษ ยอมแลกออกจากบังเกอร์ใน ห้า นาทีสุดท้าย ยืนแนวหน้า ยืนแลกถวายชีวิตได้มาด้วยชัยชนะเหนือปราสาทตาควาย จนทำให้ในที่สุดทหารไทยเราก็ยึดคืนปราสาทตาควายสำเร็จ ในเวลา ห้า นาทีหลังเที่ยงคืน กรมทหารราบเฉพาะกิจที่ สาม ที่ สอง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ และกรมทหารราบที่ สิบเก้า เป็น สี่ หน่วยที่คาดว่าส่งกำลังพล เข้าไปมีส่วนร่วมรักษาแนวที่ปราสาทตาควายจนถึงวินาทีสุดท้าย โดยปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายตั้งรับจะอยู่ที่ต่ำ ฝ่ายเข้าตีจะอยู่ที่สูง และไทยยังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหมด และด้วยข้อจำกัดในการปฏิบัติการและกฎหมายระหว่างประเทศทำให้เราไม่สามารถใช้ทุกวิธี เพื่อยึดพื้นที่ปราสาทตาควายได้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่หนักที่สุดในวันนี้ นอกจากพื้นที่ตั้งรับจะเสียเปรียบ ฝ่ายเขมรยังโถมกำลังจำนวนมหาศาลเข้ามาทำให้ฝ่ายไทยต้องตั้งรับอย่างยากลำบาก มีข่าวว่าหลายฐานแตก รวมถึงต้องขอรับการสนับสนุนทางอากาศจำนวนมาก แต่ข่าวที่เราได้รับมา เสียงยืนยันว่าได้มากว่าไม่ได้ และค่อนข้างแน่นอนว่าเราต้องมีความสูญเสียที่นี้จำนวนมาก ทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่สิ่งที่รับประกันได้ก็คือจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของศัตรูของเรามากกว่าเราอย่างเทียบไม่ได้ การยืนหยัดเพื่อปกป้องแผ่นดินจนถึงวินาทีสุดท้าย ถือเป็นเกียรติสูงสุดของทหาร ซึ่งเป็นผู้ที่พร้อมสละแม้ชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ หลังจากนี้ขอให้สังคมไทยช่วยกันดูแลทหารผ่านศึก ซึ่งถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของประเทศ ให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีเกียรติ หรือดูแลครอบครัวของทหารผ่านศึกที่เสียชีวิต เพื่อภารกิจในวันนี้ ตำนานผู้ปกป้องปราสาทตะควายจนถึงวินาทีสุดท้ายจะเป็นเรื่องที่เล่าขานไปอีกนาน และจะเป็นการส่งสัญญาณให้ศัตรูของเรา รู้ว่าแม้แต่วิญญาณศัตรูต่างชาติ คนไทยก็จะไม่ยอมให้ย่างกรายเข้ามาในแผ่นดินไทย เพราะทหารไทยยอมแลกเสมอ โดยเราก็ขอสดุดีแด่ความเสียสละของพวกท่านที่นำมาซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ของชาติ และมาล่าสุดก็มีรายงานจากพี่เล็กว่าปราสาทตะควายยังไม่ยืนยัน หลังทหารไทยถอยออกเปิดทาง F สิบหก ถล่มไข่ลงเป้าหมาย แปด ลูก โดยยังต้องรอเช้านี้ และถึงแม้จะเป็นเวลาหยุดยิงแล้ว แต่ก็ยังไว้วางใจเขมรไม่ได้อยู่ดี ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โดยเรามามาเรียบเรียงไทม์ไลน์การสู้รบของเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทุกสมรภูมิเสียงอาวุธยิงต่อสู้ดังกระหึ่มก่อนเวลาหยุดยิงเที่ยงคืน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเส้นตายเที่ยงคืน F สิบหก ขึ้นบินทิ้งบอมตัดเส้นทาง ส่งกำลังสนับสนุนจุดตั้งปืนใหญ่ปราสาทตาควาย บริเวณปราสาทตาควาย ภารกิจสำเร็จ กลับฐานปลอดภัย และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที มีรายงานว่ากำลัง BHQ ที่ปราสาทตาควายถูกระเบิดจากเครื่องบิน F-16 จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก เวลา ห้า นาทีหลังเที่ยงคืนช่องสายตะกูยังมีเสียงอาวุธหนักตอบโต้กันสนั่น ชาวบ้านหลบในบังเกอร์ เวลา สิบ นาทีหลังเที่ยงคืนมีรายงานว่าเสียงปืนที่ปราสาทตาควายสงบลงแล้ว ทหารไทยควบคุมพื้นที่ไว้ได้ เวลา ยี่สิบ นาทีหลังเที่ยงคืนทหารเขมรเปิดแนวรบด้านจังหวัดตราด ตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนทหารเรือปะทะเดือดต่อเนื่อง เวลา สามสิบ นาทีหลังเที่ยงคืนแนวรบด้านจังหวัดตราดเสียงเงียบลงแล้ว นาวิกโยธินเอาอยู่เวลา สามสิบห้า นาทีหลังเที่ยงคืนกองทัพบกยืนยันหยุดยิงทุกพื้นที่แล้วตามข้อตกลงแต่ทหารไทยยังตรึงกำลังคุมสถานการณ์ในพื้นที่เวลา สามสิบเจ็ด นาทีหลังเที่ยงคืนเพจกองทัพบกทันกระแสโพสต์ข้อความว่ายืนยันไทยทุกพื้นที่หยุดยิงเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีมีรายงานทหารไทยยึดปราสาทตาควายคืนโดยทหารตีกำลังพลเข้ายึดมีบาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นายเวลาตีหนึ่งมีรายงานว่าที่ปราสาทตาควายทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์สละชีพสี่นายเพื่อรักษาปราสาทให้อยู่ในเขตอธิปไตยไทย ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama